สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้กัปตันบุกครัว บุกครัวเมียสุดที่ฮัก
กลัววะ
<laughs> บุกครัวสาวจ่อยพี่น้อง นี่
สบายดีพี่น้อง ฮักหนึ่งข่าวพี่น้อง
เพิ่นหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยหนึ่งเขา
สองปากพี่น้อง
หนึ่งเขากับเฒ่าแม่ กินกับเฒ่าแม่เพิ่น มี
แบหนึ่ง
ไอ้สาวจ่อยแล้วก็เฒ่าแม่เพิ่นแล้วก็มีเนาะ พนักงานเผาเฮือนตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นพนักงานเผาเฮือน อืม ควันล่ะ คือควันเด้อเฮ้ย
ควนควน
ปลาพระเขาโมมินควันไผ่บ่ตีอันนี้
แม่นติดก่อนแล้ว
บื้ย พระเขาเพิ่น
ก่อนพี่น้อง
อืม มีแกงเห็ดหนึ่งเห็ด แล้วก็ตำหมักถั่วเนาะโอ้เป็นตะกินเว้ย ตะกินเป็นตะกิน กัปตันมาส่งหมวกเพิ่น
นะ
มาส่งหมวกสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย ให้มันเซาควันก่อน ตอนนี้ควันอุกเอ้า
เรือน้ำเย็น
น้ำเย็นเพิ่นว่าเอาน้ำเย็นมาให้กินอีก
ปลา พลาสติกกับพี่น้องควร
ควันแห้ง
ควร
ว้ายไปนั่งไกลตายแท้ มาหาเพิ่นไปนั่งอยู่แจพู้น
ควรพี่น้องเอ้ย นอนหักกระตื่นนอนเมื่อยน้อยเมื่อยนาง
มันมันก็คือมืดเฮ้ย
มันว่า ไปทางใดมือนี่
ฮะ
ไปทางใดมือ
มื่นมือตีไก่มื่น
นี่ก็
เปิดบอลไก่ตี
น่าการมาแต่หากินมาหาเฮ็ดแต่แต่เช้า ประมาณ
ได้ได้อยู่เฮ็ดน่ะ
ได้ซองกำให้พี่น้อง
โอ้ยได้สิบสองกำ
แม่
ไปบ่ไปหามื้อหน้า
ไป เมื่อไปกับแม่น้องเทินเมื่อกันได้พอแกงพี่น้อง
ไปหาอยู่คึมทำพระ
คือประกาศแท้
มื้อนี้พอน้องแทนได้ติ๊บติ้มตามาอีกแล้ว
อ่าค่ะ
เมื่อวานเราก็ไปหา
อืมไปไป
กับนี่แหละ แคท
อืม
แล้วก็แพท
อ่า เฮาเฮ็ดออกหลายหลายพี่น้อง
อืม
นางกับ กับแม่น้องเทินก็ได้พอแกงพี่น้องหาหน้าตาซุย
อืม
คนเพิ่นเป็นร้อย
นี่หน้าโคกพู
ฮะ
หน้าโคกพูนะ
แม่จุ่มจูจุ่มบานพี่น้องเคลียร์
อิหยัง
หักสับปมือปมือ
เฮ็ดปวก
บ่แล้วเฮ็ดนาไดในกรรมนั่นแหละ
เออ
เฮ็ดทำบ่ปีพี่น้อง
นี่แดงๆนี่
ม่วนม่วนว่าคนประสิบประเช้า
ผู้พี่น้อง ผู้หลังคาเฮือนแม่บ่าวกัปตันผู้ ผู้ปากปากกล้วยผู้หลังคาแดงๆผู้พี่น้อง
ไกลเติบพี่น้อง
อืม เขาอ้อมกำแพงเบิดละ ทางนี้ ออกมาส่งหมวกสาวจ่อยมาเล่นนำสาวจ่อยเลยพี่น้อง บ่ได้ออกมาหาเพิ่นแต่โดนแล้วแต่งานแจกพ่อเฒ่าพู้นมื้อใส่บาตรบ่คือบ่ลง
นั่นเมื่อยเพลียนั่นนึงตึง
นอก
และฉลาดเอ้า ว่าเห็นบุญน้ำลุงบ่เห็นมันสุดเห็นเห็นบ่เห็นมันถั่วฉันเยอะคนคนมันมันเมื่อยแห้งเนาะ
เออ
เมื่อย
เมื่อยแฮงเนาะ
แม่ จนหินจนบ่ได้นอนเฉพาะเราตายเผาเราก็เลย
เออ
เพลียจะ ผู้โตเยอะเยอะโอ้ย ไปเห็นบุญคือบ่เห็นมันสุด
มื้อนี้เขาไอ้ งานหยังนี่
งาน
งานผูกแขนครู
วันครู
เอองานผูกแขนอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะวันที่เจ็ด
งาน
วันที่เจ็ดตุลาแม่นวันครูแห่งชาติปกติเขาเฮ็ดวันที่เจ็ดตุลาแม่นวันครูแห่งชาติอันนี้ อันนี้มันเลื่อนผ่านมาแล้วมื้อมื้อวันที่เจ็ดตุลาวันครูแห่งชาติมันมีงานหลาย เพิ่นก็เลยเลื่อนมาเป็นมื้อนี้เนาะพี่น้อง พู้เพิ่นกินกันถึงๆอยู่สโมสร
สาม สองล่างนะ
ได้ยินแต่เสียงตู้ดังหึมๆอยู่จะว่าเพลงเข้า
น้ำเคี้ยวพี่น้องบดซองล่างของมันซ้อนนะ
บ่ได้ไปกินนำเขาบ่
บอก
ผูกแขนเด้
หมดไป
เออ
มีพวกแม่พวกนายพี่น้องเอ้ยกินกัน
โอ้ยอยากก็สิยากหยัง
พวกกินเลยเมื่อวานกวดเดียวห้องมืออิ่ม
กินอยู่ไส
ซื้อเมื่อวานปลาทำเมื่อวาน
ไปเอามาสิซื้อให้กินนี่
เยอะกระเป๋าพี่น้องบ่ มันบ่มวนมันมีตู้มันบ่มวนพี่น้องแล้วแล้วสงกรานต์พนละก็สิยองกัน
เอ้ย มันติดหรือบ่จัก ไผน่ะ ติดย่างข้างไว้โลด
รอติบ่ ติดกระบอกแห้งยัง
อืม
ครับ
เตาบ่จูบมั้ง
ทานไปอยาก
เออโอ้ย
เด้ติดอยู่
ติดอยู่ติดอยู่ เตาบ้านบึกนะห่วยวุ่นเลยแล้วนี่
ถ้า แต่ ทานน้อยทางไปอยากแต่เฮือนหน้ากับเปื้อนเปื้อนนะแต่หน้าคาดลงตารางนะ
อืม มันตารางบ่ได้คูนเนาะ
แม่
มันเป็นดินบ่คูนพี่น้องเอ้ยดินเฮือนสาวจ่อยมันเป็นดินดินปกติดินแต่สมัยตะกี้
มันชู ติดอยู่พี่น้อง
ปกติเขาเฮ็ดเฮือนเขาสิคูนดินก่อนเนาะเพื่อบ่ให้น้ำมันเข้า
แม่ โพสไปพูดอยู่เนาะ
อันนี้มันก็เลยเปื้อนบัดนี้ ดีนะบ่มีเป็ดมีไก่ ถ้ามีเป็ดมีไก่นะแฮ่งสิ
ว่าเอ้ย
แฮ่งสิเปื้อน
ขาขาลงไปหน่อย เบื่อหน้าก็คานขาด
แขวโคตรห่างเลยมีเงินก่อนสิไปอุดแขวพี่น้องเอ้ย
ตั้งใส่ดัดดัดพันไปเลย
บ่บ่ดัดยังเฒ่าเลย
ใส่รถไปนอนดัดพันไปสั่งหล่อเนาะ
ดัดมาให้ยังอายคน
อาพาย
เอ้าอายคนเนาะอันนี้ไปอุดแขวบ่ให้มันห่างเนาะอันนี้มันห่างแห้งเลย
ค่อยหาแข่งกันที่
ห่างพะนะมาห่างทั้งหน้าพี่น้องเอ้ยแขวกะ
ไม่นะ
มาบุกไอ้เฮือนเมียเนาะพี่น้อง
ฝนสิตกเพราะฝนพี่น้อง
ไม่ใช่ฝนสิตกนะ
อ้าวเด็กขึ้นมา มันสิแห้งนะครับ
เจอำมาลามาเอาเงินวังไอ้วังแรงนี่เออวังเช้านี่
ใช่
เจอำมาลามาเอาเงิน
ฮะ
<laughs>
พี่น้อง บ่เฮ็ดแต่เฮิงเติบนะ
บ่ได้เห็นแต่เฮิงเติบแล้วว่าซั่น
แม่น
ตายแหละ ห้ามดึง
มีแห้งพี่น้อง
ห้ามดึงเข้าห้องเลยห้องคนมาซอยไปดึงเข้าห้อง
มีแห้งพี่น้อง
<laughs> มีแฮงว่าซั่น
เวลากากีพี่น้องเอ้ย ห่วงกันอยู่พี่น้อง
<laughs> หวงการอยู่
นั่นแหละเขาคอมเมนต์มาว่าว่ากัปตัน คือว่าผู้เดียวสำบายกว่าซั่น
ปา เพื่อนเสียคงนะหลังบางใหญ่เนาะ
แม่นคนรวย
ทรง ทรงบ้านอิตาลีอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอ้ามันคือเป็นแสงแนวใดวะ
ใช่ อ่านไม่เหลือครับพี่นะ
อืม ว่าสิมาขอรีวิวไอ้บ้านในเสียคงอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาขอรีวิวไอ้บ้านเสียคงอยู่แต่ยังบ่ทันละมาเนาะ โอ้ยฝนตกจนบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยทางเปื้อนแฮง ทางโคตรเปื้อนเลย นะถึงหนวดถึงเคราอันนี้ก็ ผมก็ยาวบ่ทันได้ไปตัดเทื่อ เพื่อนสาวจ่อยเพิ่นก็ แอมพาไม่เหี้ยเนาะพี่น้อง แอมพาไม่เหี้ยเพิ่นก็อยู่กับเฒ่าแม่เพิ่นสองคนคือเก่า หาแต่ลูกเขยมาซ่อมแซมเฮือนเพิ่นว่า <laughs> ต้องเป่ามันดอก
เปล่าใครพี่น้อง ตามหลายคนมันเลย
เดี๋ยวมันก็ติดแหละ
เดี๋ยวคนมา
ฮะ
คน
ผลใส่
เด้
นี่ อูให้น้ำเพิ่น ปอตัวหมากระทัน
ว่ามันไม่มานะ
หล่นโอ้ปกติไอ้ตะกี้หมากมันดกคือหยังนี่
ยกเธอเรื่อง
อันนี้เป็นโรงเรียนมปลายเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนมปลาย แซวผู้บ่าวสิยากหยังแซวผู้บ่าว
เด้
ฮะ
เด้
ก็นั่นแหละนี่ยื้อข้อซองไปนี่ก็แซวได้แล้วนี่
และเห็นแล้ว
ฮะ
ก็เห็นแล้วเขาเปิดเขาเปิดประตูก็เห็นแล้ว
เออ หานหูหานตาสาวจ่อย
เห็นแล้วเลยออกไปซ้าย
หืม
เห็นแล้วเลยออกไป
พาไปจอพาประตูห้องน้ำมัน
ซ้าย
นี่ห้องน้ำ
ใจมันตัดเทอมนะ
มันสอดบ่
เมื่อชอบนั่นนะ
ไผมาเฮ็ดให้
คือทำเองนั่นแหละ
ฮะ
ทำเองนั่นแหละ
ห้องน้ำมันใด
ห้องห้องน้ำนะ
ฮะ
นี่คืออะไร
เออ
จ้างเขานะ ตู้แตกมา อาบน้ำน่ะบ่ได้หลอกได้หลอกได้
เฮ็ดแนวใดซะ
อืมกับกับป้าอย่างนั้นอาบอาบเสื้อผ้าสมาเสื้อมึง
เออ อาบน้ำปลาถิ่มไปเลย
เออ เมื่อเขามาขอประตูเมื่อเที่ยงคืนอ่ะอืมมาห้อง
ไผมาเคาะประตู
จะจะชมผู้ชายบ่เนาะบ่จักผู้ชายดอกบ่ฮู้
ผู้ชาย
อืม
เออแม่นเขาอยากมาอะจึกอะจึกบ่
จักเขา คอจอบจับคอยอืมคอยยุพาไว้เนาะจักเขาสิคายว่ะ เพิ่งอาบ
เว้าดังๆแหน่
ฮะ
เว้าดังๆแหน่
อาสำเนียงบ่ได้ยินติ
ฮ้วยบ่ได้ยินนี่
แต่ก็คอยจอบเนาะก็ค้ำประตูไว้เนาะอยากเขาเห็นเด้
เออ
มาอ่านน้ำเพิ่งเติบก็ และบ่ได้พี่น้องออกมาบ่เห็นไผบัด ก็ไปเลยพี่น้อง แต่สิแม่นผู้ใดออกบ่จักบ่
เขามาจอบเบิ่งสาวจ่อยอาบน้ำ
แต่น่าสิปลาเปื่อยเด้พี่น้อง
<laughs>
น้ำบ่เคยดอกหนึ่งสองอาบน้ำเนาะ
โอ้ยอาบน้ำในห้องน้ำก็ปะเปื่อยเบิดคุคนนั่นแหละ
ว่าไป
ปลาเด้อันนี้ยังปลาเด้ <laughs>
อาบน้ำอยากเพาะได้เนาะอยากเพาะนั่นเด้
เอ้าอาบน้ำอัดล็อกอย่างดีเนาะ
เออ เด้อ
ไผเพิ่นสินุ่งส่งอาบ
อ้าว ว่าปลาเปื่อยอยากเพาะนั่นเด้ครับ
<laughs>
เอาข้าวของน้ำกันเลย ถ้าใจก็อยากเพาะนั่นแหละ
กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
จะเป็นสิ่งที่ทำได้พี่น้อง
โอ้ยน้อยๆหนึ่ง
อยากเพาะนั่นแหละ
น้อยๆหนึ่ง
โอ้จะมันแซ่บไปจัง จักนาทีนะ
บ่ใช่ชาวจ่อย
แม่เฒ่าเพิ่นมาเนาะพี่น้อง
เอาหมอมาส่งเอาหมอมาส่ง
เออ
แม่เฒ่าเพิ่นมาเล่น
ป้าพี่น้อง
ป้า
มาเองแม่เอ้ยโอ้ย
ป้า
เมื่อยนั่งเมื่อยนอนแล้วก็เลาะไปเบื่อ
มาเล่นนำสาวจ่อย
ป้านะ
<laughs>
ไม่ถามป้า ป้า
เอ้าห้องแม่เฒ่า
เออ
<laughs>
เดินละ
สาวจ่อย
เลาะไปแล้วงานคำงานมือคนกบคนงงก็คือกำลัง
อ่า
เมื่อน้องเมื่อนั่งเหรอ
กับนอน
นี่แม่แม่เสี่ยคงเนาะแม่เจ้าของเรือนทรงอิตาลีเด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
แล้วหัวกับบ่มี
เฒ่าแล้ว เออผัวเพิ่นก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็เสียไปล่ะ
อยู่คนเดียวนั่นแหละลูกก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยพวก
อืมหาเงิน
อืม
บ่ได้หยุด
มาไว้ มาไว้น้องเขานั่นแหละ
อืม
เขาถึงว่าแล้วก็แล้วแล้ว
เป็นหยังจ่อย ซ่อมหม้อข้าวบ่
ข้าวค่ะ
หืม
เมื่อ
ตีนเผื่อ
ไอ้เฮามาใส่บาตรได้มื้อน่ะ
ซ้าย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 
มื้องานพ่อเฒ่าหั้นแหละ
นี่
พูน
มากู้โทรหามัน
ใส่บาตรเฮ้ยถามหาจ่อยจ่อยนอกว่าซั่น
ไรอะเนาะก็ก่อน
ฮ้วย
เมื่อเพียแต่
นอกแล้วเนาะบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนี่ย
มาแต่ละตา ตาตาก็เที่ยงคืนจนไม่นอน
<laughs> อันนั้น
ใครมาเรียนแหลนเวียอีกคนนี้โอ้จะไปลมลบหน้าลบหลัง
มันก็โกนหัววะ
บวชเด้เพิ่นบวชนำ
ฮักกระบวนน้ำนอนได้หักกัน ลักลักกันบุญลักสวรรค์ มหา มหารามีบาปมีกรรม
โอ้ธรรมดาแล้ว
เอามาฮอดส่ำนี้กัปตันสิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันนี่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี สบายดีจ่อย
เออสบายด
สวัสดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ี
<laughs>
พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีคำตันนะพี่น้อง